มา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  มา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  ลองกิโลสิกิโลกิโล กิโลกรัม กิโลเมตร ทำไมกิโลเป็นสีนี้วะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย What happened อ๋อเขาโอเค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  เขาโอเคอืม แต่ผมไม่น่าจะโอเค โอ้ โดนนั่นไงวะ โอ้ย มัวแต่เล่น <laughs> มัวแต่มัวแต่เล่น โป๊ะ ชอบรอยหลังจ้ะ รู้ปะจ๊ะ ไหนอะ ใช่ ไม่ใช่มาลอยหลังอีกนะใช่นะ โอ้ ใครขับฮอนักหนาเนี่ย ไหนวะ โอเคโอเค อ้อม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  เราต้องอ้อม อ้อมไปตายเราอ้อมไปตาย เพื่อนดูนะเพื่อนดูโอ้ย เฮ้ย เพื่อน อะไรอ่ะ โอ้ย จังเกอร์ จังเกอร์รู้สึกตัวช้ามาก เอาไปเอาไปเอาไป จ้าโอ้โห โอ้โห เพื่อนสิบเก้าแล้วเหรอ อะไรวะ ฝั่งเนี้ยมันต้องมีคนดิ จ๊ะ เขาไปฝั่งนู้นกันหมดแล้ว เขาไปฝั่งปุ้นเหรอ มีกล่องมีเกิงมีอะไรไหม โอเคงั้นขอเปลี่ยนจุดก่อน เออ โอ้ จักเกอร์สองตัวเลยว่ะ ไม่น่าหรอก คะแนนเยอะจัดๆ วี วี เขาไม่ได้มาเกิดฝั่งนี้ใช่ปะ <gasps> เป็นดงเลย เมื่อกี้แทบกั้นหายใจ <gasps> จ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย คอนเซปต์แล้วอ่ะ คอนเซปต์ แคปเจอร์ เร็ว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  มา เกิดมา เอาไม่เกิดแล้วเหรอ ทุกที ถึงเวลาทีไรงี้ทุกที โอ้ย อยากเล่นจักรนอตเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทำไม่เป็นอ่ะ ต้องกดตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย แป๊บนึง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 ขาวจั่วเลยแป๊บนึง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 โอ้โห คลิปนี้ ผมว่าดี ดีที่สุดที่เคยเล่นมา ดีที่สุด ดีที่สุด เพื่อนไม่ยิงผมเลยอ่ะ โอ้โห ใช้มีด โอ้โห เพื่อน คามอนเพื่อน อุ้ย โทษ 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 ครับ โทษครับ โอ้ชนะโด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบัตโท โอ้โห ฆ่าได้กี่กี่คน ยี่สิบสามคน โอ้ แมตช์แรกเลย ปะโท ให้ตายเถอะ โรบินจวาง โอเค โอเค โอเคครับผม จบแล้วในแมตช์นี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับผม สวัสดีจ้า